มาดูกวักมรกตด่างเขียวด่างเหลืองนะพี่นะ อันนี้เป็นตัว เห็นไหมเอ่ยนี่ หนึ่งใบหนึ่งหนึ่งออกสองกิ่ง กิ่งแรกออกมาคือไม่ด่างไม่ด่างเลย เขียวสนิท กิ่งที่สองออกมาเป็นเผือกเห็นปะกิ่งที่สามมาเป็นด่างเนี่ยคือความแน่นอนของการเลี้ยงไม้ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะฮะตัวขาวก้านเอ่อตัวเขียวด่างเหลืองเนี่ยก็มีหลายหลายลักษณะที่ผมชำไว้ อย่างตัวนั้นเป็นใบโคนที่ใบนั้นคือไม่ด่างเลยนะ โคนก็ไม่ด่าง ใบก็ไม่ด่าง แต่ดูใบที่เขาให้ กิ่งที่เขาให้คือฉ่ำและพี่จ๋าคือฉ่ำเนี่ยคือมันมันคือความแน่นอนของไม้ไม่ไม่เสมอไป บางทีอ่ะถ้าตัดจากกิ่งด่าง มันมันก็มีเชื้ออยู่แล้วพี่ หรือว่าติดจากตัดจากเชื้อด่าง มันก็มีเชื้ออีกแบบหนึ่งนะฮะแล้วแต่ว่าเราจะเจอในลักษณะไหนแต่อย่างตัวนั้นอ่ะมันมันจะเป็นแม่พันธุ์ให้ผมได้ เพราะว่ามันจะไม่เผือกแน่นอนทำไมผมถึงการันตีได้ว่าเขาไม่เผือกแน่นอน เพราะว่าตัว ก้านชำอ่ะเป็นก้านเขียว เป็นก้านเขียวใบเขียวแล้วเปิดมาเป็นก้านด่างเนี่ยแสดงว่าเชื้อด่างดีวิ่งดี แล้วไม่เผือกนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ย เห็นไหมเอ่ยตรงกลางคือครึ่งครึ่งห้าสิบห้าสิบเลย เป็นด่างห้าสิบเขียวห้าสิบเนี่ยเป็นแบบนั้นเปอร์เซ็นต์ด่างมากเปอร์เซ็นต์เผือกน้อยเนาะ เนี่ยเห็นไหมอย่างตัวนี้ อันนี้ก็ด่างดีเห็นไหมด่างดีนี่ผมผมก็ตัดไปอ้าวอย่างตัวนี้นะผมตัดแล้วผมเหลือเหลือติดโคนไว้หนึ่งใบ เพราะว่าอะไรถ้าเราตัดหมดเลยเนี่ย ถามว่าหน่อขึ้นมาไหมขึ้น แต่จะใช้เวลามากกว่านี้ เป็นสองเดือนหรือสามเดือนนะครับเราต้องเหลือใบไว้เขาหนึ่งใบหรือสองใบต่อหนึ่งกิ่ง ไม่ควรตัดหมดนะครับโอเคเนาะวันนี้ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ